วันนี้เจ๊อรพาทำจะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้ที่ทำมาจากแก้วพลาสติก เราจะใช้แก้วทั้งหมด2ใบ นำมาตัด บริเวณปากแก้วแล้วก็ก้นแก้ว ทั้ง2ใบเลยเราจะตัดในลักษณะเดียวกัน แล้วเราจะได้บริเวณของตรงกลาง เราจะใช้บริเวณนั้นนำมาทำเป็นกลีบดอกของดอกไม้ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราจะพับทบลงไป ตัดแบ่งครึ่ง เสร็จแล้ว พับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัด แก้วหนึ่งใบเราจะได้ทั้งหมด2ชิ้น เราจะวัดขนาด1เซนติเมตรเพื่อกะระยะเวลาเราตัดกลีบดอกเข้ามาเราจะเว้นตรงนี้เอาไว้ ติดกาวสองหน้า1เซนติเมตรแล้วเราก็ตัดฝอยๆเพื่อจะทำเป็นดอกไม้ เสร็จแล้วเราจะใช้หลอด2สีเพื่อทำเป็นเกสร โดยเราจะตัดแบ่ง ตัดหลอดลงไปลักษณะตามยาวแล้วก็ติดด้วยกาวสองหน้า นำมาพันกับไม้ลูกชิ้นที่เราเตรียมเอาไว้ ในขณะที่หมุนเราต้องจับให้ดีเพราะว่า หลอดเขาจะมีลักษณะลื่น เราต้องหมุนให้แน่น แล้วก็ค่อยๆดึงกาวสองหน้าออก เป็นช่วงๆ เพราะว่าเขาจะมีลักษณะเหนียวมากเสร็จแล้วเราก็จะใช้หลอดสีชมพูทับสีเขียวเพื่อให้เกสร มีสองสี เสร็จแล้ว เราจะนำกาวสองหน้าไปติด กับ แก้วที่เราตัดเพื่อนำมาทำเป็น กลีบดอก เสร็จแล้วเราก็จะ นำมาติดกับ เกสร ตรงขั้นตอนนี้เราก็ต้องจับให้แน่นๆเพราะว่าแก้วพลาสติก เขาจะลื่น แผ่นที่2ตามไปแผ่นที่3แล้วก็แผ่นที่4เสร็จแล้วเราจะใช้ ชิ้นส่วนของแก้วพลาสติกนำมาตัด เป็นใบไม้ เราจะใช้2ใบเพื่อความสวยงาม ทำลักษณะเดียวกันเป็นใบไม้เสร็จแล้วเราจะใช้ สีนำมาตกแต่งสีเขียวเพื่อทำเป็น ใบไม้เราจะได้ทั้งหมด2ใบ เสร็จแล้วนำกระดาษย่นสีเขียว มาพัน ทับ ดอกของเราเพื่อปกปิด ตรงไหนที่ไม่สวยแล้วก็ปกปิดโดยใช้ กระดาษย่นดำเสร็จแล้วก็พันก้านลงมาแล้วก็ ใส่ใบไม้ที่เราเตรียมเอาไว้2ใบ เว้นระยะให้พอดีแล้วสวยงาม เสร็จแล้วเราก็จะได้ดอกไม้ที่ทำมาจากแก้วพลาสติก มีเกสรสีสันสวยงามอยู่ด้านใน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ